ดีครับ มีโอนะฮะ วันนี้จะมาขอสอบถามนะ เพื่อนๆที่อยู่ในเกาหลีนะ คืออันนี้ผมไม่รู้จริงๆ คือแบบ คือเดือนที่แล้วอ่ะเพื่อนผมอ่ะมันโอนเงินมาใช่ป่ะ มันจะฝากซื้อของในเกาหลีอ่ะ ฝากซื้อกระเป๋า ผมก็เลยบอกว่า เออ ก็มาดิ เดี๋ยวซื้อไปให้ เดี๋ยวส่งไปให้ เราก็คิดว่ามันก็คงไม่ยากใช่ไหมล่ะ เพราะมันก็ฝากซื้อแบบเครื่องสำอางบ้าง แล้วก็ซื้อส่งไปให้มันบ่อยนะ อันเนี้ยมันจะฝากซื้อกระเป๋า ผมก็เอ้าก็โอนตังมาดิ มันโอนเงินมา ถ้าตีเป็นเงินวอนก็ประมาณ3 ล้านกว่า คือกระเป๋าอะไรแม่งแพงอย่างวะ ผมก็สงสัยใช่ป่ะ แต่ก็ไม่เป็นไร ก็โอนตังมาแล้ว เดี๋ยวไปซื้อให้ใช่ไหม มันก็ส่งรูปมาแล้วก็ส่งยี่ห้อมา Chanel ผมไม่เคยซื้อไงยี่ห้อ Chanel คือปกติเคยแบบ Adidas Nike ใช่ป่ะ Chanel เอ๊ะ ก็มีตังก็น่าจะซื้อได้นะ ไม่เป็นไร ผมก็เดินไปในช็อป Chanel ใช่ป่ะ ไอ้เหี้ยเขาไม่ให้ผมเข้าเว้ย คือแบบงงมาก มีเอกสารเยอะมากเลยนะ คือแบบมีเบอร์โทร มีที่อยู่ คือแบบเอกสารเยอะมาก ผมก็แปลกใจผมเอ้า ไอ้เหี้ยทำไมเอกสารเยอะจังวะ ก็เลยโทรบอกเพื่อนเขาไม่ให้กูเข้า มันก็บอกคืออะไรไม่ให้มึงเข้า ก็บอกเนี่ยเขาไม่ให้กูเข้าจริงๆ คือกูซื้อไม่ได้หรอก มึงไปฝากคนอื่นเถอะ มันก็บอกก็กูอยากจะฝากมึงอะ ก็บอกกูรู้แต่กูเขาไม่ให้กูเข้าไง คือไม่รู้จะอธิบายเขายังไงคือเขาก็เขาไม่ให้เข้าอ่ะ มันก็เลยบอกแล้วแถวนั้นมีอะไรอีก มีกุชชี่ไหม เอาอีกแล้วกุชชี่อีกแล้วผมก็เลยบอกว่า มึงแล้วมึงจะเอาไหนนะ มึงก็ส่งมา มันก็ส่งรูปไปใช่ป่ะ ไปซื้อกระเป๋ากุชชี่ ด้วยความที่มั่นใจนะผมว่าเออแม่งก็หงุดหงิดอยู่แหละ เอ๊ะเดินเข้าไปชาแนลทำไมเขาไม่ให้เข้าวะ ไปกุชชี่ในช็อปใช่ป่ะ เหมือนกันอีก ไม่ให้ผมเข้าเว้ย <laughs> คือแบบผมเพิ่งรู้นะเว้ย เฮ้ยมีเงินอย่างเดียวแม่งซื้อไม่ได้นะเว้ย พวกไอ้ชาแนลกุชชี่เนี่ย คืออะไรไม่รู้เยอะไปหมดเอกสารคือแบบ เฮ้ย ผมก็เลยบอกเพื่อน เฮ้ยถ้ามันจะยากขนาดนี้มึงซื้ออย่างอื่นเถอะไอ้เหี้ย คือมันเข้ายากจริง ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยนะ คือผมไม่รู้จริงว่ามันจะซื้อยากขนาดนี้นะครับ